จอฟ้าปัญหารุมเร้าการย้ายที่อยู่ตกงาน นั่นทำให้ผมไม่ได้ลงคลิปแต่ช่างมันไปดูกันดีกว่า
กลับมาแล้วกับฟาร์มผักโตและมุมอร่อยคนนี้ต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่ามันมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตก็เลยทำให้ต้องหยุดชะงักไปสักพักหนึ่งนะไหนจะเรื่องลิขสิทธิ์เพลงที่มันติดอีกใน2คลิปที่ผ่านมาปัดโธ งั้นคลิปนี้ไม่เอาเป็นว่าไม่ลง background soundtrack แล้วกันอย่างที่เรารู้กันดีว่ากิจกรรมของ farmer มือฉมังคือการเก็บผักผลผลิตในตอนเช้านำไปขายและหากิจกรรมทำในช่วงเวลาต่อมาขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่าในคลิปนี้จะมีอะไรอัปเดตมาเยอะมากมายที่ทุกท่านได้เห็นกันแน่นอนเมื่อขายไปแล้วเราก็ต้องซื้อมาเติมใหม่เพื่อให้ได้ผลผลิตและกำไรที่มั่นคง กลับมาปลูก จนเสร็จแล้วก็มาลงเหมืองเพื่อทำกิจกรรมในการฟาร์มหินและฟาร์มเหล็กเตรียมพร้อมออกมาก็สมืดค่ำถ้าหากมีเสียงมอไซค์วิ่งไปผ่านไปผ่านมาก็อย่าถือสาแล้วกันมาเผาเหล็กเตรียมพร้อมไว้ในการ craft สิ่งของต่างๆแล้วก็เผาอีกรอบ อ้าวเหล็กหมด copper ก็ได้วะ เสร็จแล้วก็ได้เวลาเข้านอนฝันดีนะเจ้าเหมียว
การทำเหมืองเลเวล 8 และผลประกอบการวันนี้ 1,800 กับอีก 8 บาท
วันต่อมาก็มาเก็บแร่ที่เผาไว้เมื่อคืนแล้วก็ทำกิจกรรมยามเช้าอีกเช่นเคยเพียงแต่ว่าวันนี้เราก็เอาของมาดูเพื่อที่จะรออัปเกรดแต่ยังขาดตังค์อยู่อีก 2,000 นิดๆเลยเข้ามาฟาร์มของรอไว้ Energy ก็จะหมด เอาของมาวาง bundle วางไม้ไว้ก่อน ต่อด้วยหิน แล้วก็รอ hardwood หลังจากนั้นก็มา craft อะไรต่างๆ เข้านอนจบแล้ววันนี้
และจำนวนเงินที่ทำได้วันนี้ 1,941 บาท
ต่อมาก็กิจกรรมน่าเบื่ออีกเช่นเคยแต่เป็นสิ่งที่เราที่ต้องทำก็คือเก็บผลผลิตเพื่อให้ได้ตังค์ไปในอนาคตจดหมายจากลีนัทให้ไปตามหาตะกร้าก็โอเคไม่มีปัญหา เดินตามหาอยู่สักพักใหญ่ ทั้งบนแมปทั้งตรงโน้นทั้งตรงนี้ระหว่างนั้นก็เดินทางไปเรื่อยเพื่อเก็บผลไม้ป่ามาขายด้วย จนสุดท้ายก็มาเจอตะกร้าของลีนัทเป็นที่เรียบร้อย เก็บผลไม้ไปด้วยอันหนึ่งมาหาแกที่เต็นท์แกก็ไม่อยู่ แต่คุ้นๆว่าแกน่าจะอยู่ช่วงบนมาหาในห้องน้ำก็ไม่มีแต่ออกมาอ้าวจ๊ะเอ๋พอดีกับลีนัท เอาตะกร้าขึ้นไป ไปก่อนนะลุง มาอัพขวานเพื่อไปตัด hardwood ที่เราต้องการมาเก็บไว้ในอนาคตบริจาคของ แล้วก็มาฟาร์มตังที่เรารู้กันดีอยู่แล้ว ตกปลา ได้มาหลายตัว ตกไปเรื่อยๆยันค่ำยันเย็นก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ผลประกอบการวันนี้ปลาได้เยอะแฮะ แล้วก็กลับบ้านมานอนอีกเช่นเคย ราตรีสวัสดิ์ในวันนี้ คงไม่ต้องบอกนะว่าวันที่เท่าไหร่ เพราะว่านี่ก็ทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ part นี้น่าจะประมาณ 14 วัน และตังที่ได้ 7,450 บาท เช้าวันต่อมาดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันฝนตก มีจดหมายมาหนึ่งอัน แต่ว่าหลังจากนั้นค่อยไปเก็บแล้วกัน ขอเก็บผลผลิตก่อน จากเทศมนตรีเรวิทบอกว่าอาทิตย์หน้าในเวลา 9 โมงเช้าจะมีกิจกรรมใหญ่ของเมือง ซึ่งก็ให้เราเตรียมของไว้ 9 ชิ้น เราก็เตรียมไว้เรียบร้อย จนลืมไปว่ามันอาทิตย์หน้านี่หว่า เอาผักโขมมาให้มานี เสร็จ quest ละ ทีนี้ก็เตรียมดูกิจกรรมนี่ไงอาทิตย์หน้าเราเอาของมาเกิน แต่ก็ต้องมาซื้อผักโขมเพื่อไปปลูกทดแทนหลังจากที่เก็บเกี่ยวไป เอาของมาให้สาว ของที่สาวชอบนี่ให้แล้วหัวใจขึ้นดีจริงๆ วางให้เรียบร้อย ปลูกมันให้ครบ อย่าให้เหลือแม้แต่ช่องว่าง ทีนี้ก็มาเปิดโอบูบ็อก โอเคได้ hardwood ไม่ต้องไปตีละ เอาของไปวางใน bundle เลยละกัน สำเร็จเสร็จสมบูรณ์ bundle complete ได้เตาเผาไม้ เผาถ่านสิ ในเมื่อวันนี้ Energy มันเหลือเยอะแล้วก็ผ่านไปเพียงแป๊บเดียวก็เลยแวะมาตกปลาที่ทะเลสาบหลังบ้านแป๊บหนึ่ง ซึ่งก็กินเวลาไปจนโคตรนาน 5 ทุ่มแล้วยังไม่ได้กลับบ้าน แต่ก็นะเอาปลามาขายแล้วก็นอน วันนี้เก็บตังไปได้เกือบหมื่นแน่ อุ้ย 10,202 บาทเลยเหรอ ขออภัยถ้ามันมีเสียงแมวแทรกในตอนพากย์ เพราะว่าผมน่ะมันติดสัตว์ช่วงนี้ก็เลยขี้อ้อนไปนิดนึงแล้วก็ร้องทั้งวันนะ ปลาตรงนี้ก็เพื่อเอาดอกไม้ไปให้สาว หลังจากนั้นเราก็ไปหาในการทำบ้านต่อ อัปเกรดบ้าน หมดแล้วครับตัง 10,000 ที่ได้มาเมื่อวานเหลือเพียง 5,000 ติดกระเป๋า ในได้ขวานมาเราก็เอาไปฟาร์ม hardwood ตีสนุกเลยทีเดียว หลังจากนั้นเราจะไปหาทำกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆ เอาของมาเก็บ วางถังเบียร์ ใส่ hops ใช่แล้วเป็น hops ที่เราเก็บไว้ในฤดูกาลที่แล้วนั่นแหละ นี่คือการวางแผนในอนาคตยังไงล่ะ เสร็จแล้วก็เข้านอน รายได้ น้อยจังอะ 1,797 บาท ในตอนเช้าคุณแม่ส่งเค้กมาให้ แล้วเราก็เห็นยางอยู่แวบๆก็เลยไปเก็บ หลังจากนั้นก็รู้ดีนะ ตกปลายังไงนะ จริงๆไม่ได้มาตั้งใจตกหรอกแค่มารอมานี่ ลองเช็คของว่าทุกอย่างต้องใช้ประมาณกี่บาท ที่เราต้องการนะ ตกปลา กะจะร้องเพลง แต่ก็นึกชื่อเพลงเกี่ยวกับปลาไม่ออกนะ ช่วงฟาร์มตังแหละ เพราะว่าต้องทำคอกและเล้า ซึ่งใน part นี้ได้เห็นทั้งสองอย่างแน่นอน กลับบ้านครับวันนี้ แล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ 1,620 บาท และแมววิ่งไปทั่วเลยตอนนี้ เอาละวันต่อมานะเราก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็มาหาผลผลิตที่เราสามารถเอาไปปลูกได้ในวันที่เราต้องการ ซึ่งก็ตระหนักได้ว่าเราก็ต้องซื้อวีดเพราะว่าเราจะเลี้ยงสัตว์ เราต้องเก็บฟางไว้ให้เขากินด้วย ซื้อไว้เยอะๆเลย แล้วก็ไปปลูกในพื้นที่ว่าง เรียบร้อย เก็บบล็อกโคลี่ มาฟาร์ม hardwood ขี้เกียจตีนะ แต่ก็ต้องตีมันเดินตามอ่ะ เสร็จแล้วก็มาถางในส่วนที่เราต้องการที่จะสร้างเล้าเป็นอันดับแรก วางสายล่อฟ้าเอาไว้ใช้ในภายภาคหน้า ไหนๆเราก็มีทรัพยากรแล้วนะ ก็เข้านอน การทำฟาร์มเลเวล10 ก็เราเลือกเป็นผู้ดูแลเล้าอะนะ ก็อยากเลี้ยงไก่เป็นอันดับแรกอะ ได้ 10,000 เอ้าไม่ได้ดู แม่งเอ้ยรีบกดทำไมเนี่ย มากับเช้าอันสดใสและได้บ้านใหม่จะให้กูนอนเลยเหรอ ไม่เอาอะ วางเตียงใหม่ให้เรียบร้อยจะได้ไม่เดินและติดการนอน ถ้าแน่มีวางพรมใหม่ก่อนออกนอกบ้านจัดของสักนิดหน่อยก่อนจะออกมาเก็บผลผลิตอีกตามเคย หลังจากนั้นก็มาดูสิ่งที่เรากำลังจะสร้างซึ่งคนดูก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นคอกกับเล้านะ ซึ่งอันดับแรกเราเลือกเป็นเล้าก่อน เพื่อที่จะได้ซื้อไก่มาเพราะว่ามันเลี้ยงไม่ยากละมั้ง โอเค อันนี้แหละ กว่าจะกดสร้างนี่โคตรนานอยู่เหมือนกันนะ วางเลยละกัน โอ้เห็นยางเดี๋ยวต้องไปเก็บซะละ หลังจากนั้นก็มาฟาร์มเอาหินเอาอะไรต่างๆแร่ต่างๆที่เราต้องการใช้ ซึ่ง part การเข้าเหมืองนี่เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก เคลียร์ของไปให้เรียบร้อย น่าจะได้ยินเสียงมอไซค์ผ่านอยู่มั่งเมื่อกี้ กลับมาเผาเหล็ก เอาจริงๆก็อยากเผาต่อนะ แต่เวลามันค่ำแล้วอ่ะ ก็ขอกลับไปนอนดีกว่าค่อยเผาตอนเช้า ฝันดีเจ้าเหมียว
การต่อสู้เลเวล 7 คราฟแหวนได้2วง
อ่ะโอเค เป็นอะไรที่โอเคอยู่นะ ได้มาในราคา 2,128 บาท เพิ่งรู้ว่าการปลูกดอกไม้เจ้านี่มันขายได้โคตรแพง แต่ว่ามันก็ใช้ในการคราฟอะไรได้ดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยก็ต้องเอาเก็บไว้ใช้ในอนาคตบ้างแหละ 2-3 อัน เสร็จแล้วก็ขาย อีมานีส่งจดหมายมาให้บอกว่าสามารถรับอุปถัมภ์เลี้ยงสัตว์ได้ แต่ว่าไปดูมาแล้วโคตรแพงเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่เอาดีกว่า
เอ้ย เสียงเป็นไรเนี่ย
วางถังเบียร์ ตอนนี้เราก็มี5อันแล้วนะ ยังไงก็ต่อชีวิตในฤดูหนาวได้แหละ เมื่อรู้ว่ามันขายแพงก็ต้องมาซื้อไว้เยอะๆ เอาไปปลูกนะ เรียบร้อย ผมไม่รู้ว่ามันต้องรอดอกไม้บานหรือเปล่า แล้วก็ให้ผึ้งตอมถึงจะได้น้ำผึ้งคุณภาพดี แต่ก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปละกัน ออกจากเหมืองมาอีกทีก็ค่ำแล้ว หลายๆคนก็คงรู้ว่าผมไปฟาร์มหินฟาร์มเหล็กนั่นแหละ เพราะเป็นทรัพยากรที่ต้องใช้ แล้วก็เข้านอน ดูสิโคตรแพงเลยเห็นไหม อ้าว ไม่ได้ดูสรุปตังค์อีกแล้ว แม่งเลย เช้าตื่นมาฟักทองโตเต็มที่ พอเห็นผลไม้ลูกใหญ่ๆมันก็น่าเก็บแล้วก็ชื่นใจอย่างนี้นี่เอง มีองุ่นข้างล่างกับน้ำผึ้งด้วยนะ เก็บเสร็จแล้วก็ขายของให้เรียบร้อยเก็บฟักทองไว้นิดหน่อยเอาไว้ใช้ในอนาคต เมื่อปลูกแล้วก็ต้องมาซื้อคืนใช่ไหมล่ะ พัมกินเยอะๆเลยไว้ชอบ เสร็จแล้วก็ลงมาตัดไม้ ตัดไม้ทั้งวันเพราะว่าต้องเตรียมทรัพยากรไว้ทำในกิจกรรมต่างๆ ในการอัปเกรดหรือทำยุทโธปกรณ์ ไม่รู้มีไหมอะนะ ค่ำมืดแล้วก็ยังตัดอยู่แวะตัดจนพลังงานหมด แล้วก็กลับบ้านเข้านอน ใช่ มีเสียงนกด้วยนะ ได้ยินกันหรือเปล่า แล้วกู ASMR ทำไมวะ
การเก็บของป่าเลเวล 7 คราฟวาร์ปและอะไรต่างๆได้ หูตังวันนี้ 15,840 บาท
ตื่นเช้ามาวันอังคารที่ 16 ก็จำได้ว่าวันนี้เป็นวันแห่งการกิจกรรมประกวดของที่เราปลูก ก็เตรียมของที่เราต้องการมาวางไว้อะนะ ให้เรียบร้อยทั้งหมด 9 ช่อง แล้วก็ไปทำกิจกรรมต่อเพื่อเก็บเหรียญดาว หลังจากนั้นก็ให้ชื่ออะไรนะ นายกเทศมนตรีเนี่ยมาตัดสิน ใครดูอยู่ก็อย่าเพิ่งคิดว่ามอไซค์ผ่านมาหน้าบ้านเจ้าของละกัน เพราะว่าผ่านบ้านกูนี่แหละในขณะกำลังพากอยู่รำคาญชิบหาย ไปฟังผลตัดสิน
โอ้ยินดีด้วย เธอชนะได้รางวัลที่หนึ่ง ได้เอาไปเลยเหรียญดวงดาว1,000 เหรียญอย่าลืมเก็บฟาร์มกลับไปด้วยล่ะ
แล้วเราก็ติดการพนันในการเอา 1,000 ไปเพิ่มเป็น 2,000 ให้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็หมดตัวนะ ถึงบอกว่าการพนันเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดี เอาจริงๆก็ติดตรงนี้อยู่ยาวนะ ถ้าให้วางฟุตทั้งหมดก็รวม 3 ชั่วโมง ล้อเล่นประมาณเกือบชั่วโมงได้ ในการทำกิจกรรมตรงนี้ปั๊มแต่ไม่ครบ 2,000 แล้วเก็บอีก 1,000 เพื่อไปแลกตั๋วของเลวิสอีกอันหนึ่งก็ฟาร์มอยู่ยาวอะยาวแบบน่าเบื่อเล่นแต่เกมซ้ำๆเพราะมีให้เล่นแค่2เกม สุดท้ายก็แลกตั๋วกับแลก Star Drop ได้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กลับบ้านมานอน แต่จำได้ว่าลืมเอาของมา แต่แอบเห็นอยู่ว่ามันจะมีกล่องเก็บของหายจากเมืองนี่ใช่ไหมที่ได้ตังค์เพราะแอบขายของมาตอนเช้า แล้วเราก็เอาตั๋วมาแลกของ กำลังเช็คอยู่ว่าบ้านหลังไหนวะ
เมล็ดบรอกโคลี่มา 12 อัน แล้วอันต่อไปคืออะไรวะนั่นน่ะ
แล้วก็เก็บของที่เอาไปประกวดกลับคืน เอาดอกไม้ไปให้สาว เดินลงมาข้างล่าง แต่ก็ดันจะเอกับ cutscene สาวเราทำอะไรหายก็ไม่รู้ มึงไม่รอยมานี่แล้วเข้า สรุปคือกำไลนางหายน่ะ ก็เลยจะให้เราช่วยตามหา นี่ไงเจอแล้ว ก็ไม่เดินให้ทั่วละแม่นาง เอาไป เสร็จแล้วก็เข้า cutscene love scene แบบงงๆ
น่ะนี่
โอ้ ถึงกับสะดุ้ง เธอหามันเจอ โอ้ แล้วเราก็ได้กอดกับสาวที่เราตามจีบมานานแสนนาน ฉันจะไม่ลืมแน่นอนสำหรับเรื่องในวันนี้ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วเราก็มาซื้อเหยื่อในการเอาไปใส่กระด้งจับปลา วางให้เรียบร้อย ตัดมาอีกที่ก็มาดูของที่เราต้องการใช้ ยุ้งฉางนี่ก็ต้องการ เพียงแต่ว่าเราต้องสร้างอะไรให้เรียบร้อย มาปลูกบรอกโคลี สร้างรั้วให้ไก่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย วางประตูให้สวยงาม และก็เข้านอนในวันนี้
รายได้ประจำวัน 3,546 บาท
เช้าวันต่อมาดอกไม้บานเต็มแล้ว แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเราต้องปลูกทิ้งไว้เพื่อให้น้ำผึ้งคุณภาพที่ดีหรือเปล่า เก็บไปไว้ให้สาวดีกว่า มาตัดฮาร์ดวูด เสร็จละ เมื่อวางเครื่องทำมายองเนสไว้รอ แล้วก็เครื่องทำขน เป็นผ้าไหมหรือผ้าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ถังหมักเราก็มีทั้งหมด 6 อัน พร้อมที่จะมี Passive Income เป็นที่เรียบร้อย มาเก็บผลผลิตที่ทะเล ที่เราได้ทำการลงทุนไว้ เอาจริงกับการคราบกระด้งจับปูเนี่ย จับปูจับกุ้งจับอะไรก็แล้วแต่เปลืองทรัพยากรมากก็เลยลงทุนซื้อไปเพิ่ม ซึ่งก็แพงอยู่เหมือนกันนะแต่ละอัน วางใหม่ ตีตัดไม้ก่อนเข้านอนครับในวันนี้ จัดของให้เรียบร้อยและขายเห็ดขายหอยขายปูขายกุ้งและเข้านอน
สุทธิวันนี้ก็คือ 7,000 กับอีก 8 บาท
เช้ามาแม่นางแคโรไลน์บอกว่าอยากได้ฟักทองไปทำให้ลูกสาวกิน หรือให้ลูกสาวทำให้กินก็ไม่รู้ แล้วเราก็มาเช็คว่าแม่นางเนี่ยคือใครอ๋อแม่นางหัวเขียวนี่เอง เสร็จแล้วก็มาดูเพื่อซื้อไก่ เข้าฟาร์มของตัวเอง ไก่แจ้1แจ้2แจ้3และแจ้4เสร็จเรียบร้อย แล้วเข้ามาเล่นกับน้องๆให้เรียบร้อยทุกตัว เอาอาหารมาวาง แล้วให้น้องออกมาเดินเล่นภายนอก หลังจากนั้นก็จำได้ว่าแม่นางแคโรไลน์เนี่ยชอบอยู่แถวห้องสมุด ห้องบริจาคของก็เห็นนางตลอดนั่นไง ให้ฟักทองเรียบร้อย รับตังค์ ออกมาซื้ออาหาร แล้วก็ซื้อฮีเตอร์ให้น้องๆในหน้าหนาวในเดือนหน้า แล้วก็เช็คว่ามีอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วเราก็ออก กลับบ้านมาวางฮีเตอร์ให้น้องไก่ วางถังหมักเพิ่ม แล้วก็หมักแบล็คเบอร์รี่ที่เก็บได้จากป่า เพื่อเอามาขายน่ะนะ เสร็จแล้วก็มาถางหญ้า เก็บไม้เพื่อที่จะเอามารอทำคอกล้อมวัว หรือล้อมแพะล้อมแกะอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเรามีคอกขนาดเล็กเป็นที่เรียบร้อยที่กำลังถูกตีป๊อกๆอยู่มุมขวาล่างนะเห็นหรือเปล่า เสร็จแล้วก็เข้านอนครับในวันนี้ และผลประกอบการวันนี้ก็เท่ากับ 2,262 บาทถ้วน เอาละครับก็จัดไปเต็มๆกับ 14 วันใน Stardew Valley แล้วก็มีการอัปเดตฟาร์มมาให้ดูนะครับว่าเราทำข้อทำอะไรไปบ้าง จริงๆ คลิปนี้ก็เอาไปนานแล้วแหละ แล้วก็เพิ่งมาพากย์เพราะว่าติดอุบัติเหตุอะไรหลายๆอย่าง ก็นั่นแหละครับ อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิป แต่ก็ไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกัน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจขอให้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยอีกทีกูทำ ASMR อีกแล้วแม่งเลยแล้วหลังจากนี้ก็มีอัปเดตนะครับก็คือหลังจากตกงานมาเนี่ยก็คือจะ stream แล้วก็น่าจะลงคลิปถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยล่ะ บ๊ายบาย